สุขสวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่าน Lanta Channel ก็ถือโอกาสมาสวัสดี ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่อยู่ทางบ้านสุผู้ทุกคนมองหอบฝันมาสร้างบ้านนี่แหละ ขออนุญาตเอื้อนเอ่ยถึงคอมเมนต์ ให้ท่านผู้ชมได้รับฟังกันเนาะ เออ คอมเมนต์นี่ จากคลิป YouTube สาวน้อยเพชรบ้านแพง เมื่อคืนนี้แหละท่านผู้ชมไปแสดงอยู่ ในผับในบาร์พุ่นละเนาะ เพิ่นก็คอมเมนต์ว่า สมบูรณ์แบบครับสาวน้อยเขาผับตำนานชนทีมงานสุดยอด ทุกทุกคน บอสโจอีลาน้อยอาจารย์นักดนตรีแดนเซอร์ศิลปินในวงทุกคน และก็สร้างแต่งหน้าอีลาน้อยแต่งมาบักสวยหน้าหักเลย สมไว้ถือว่าผ่านเลยครับ ดูแล้วมีความสุขมากมาก เป็นกำลังใจให้สาวน้อยตลอดไปบ่มีวันเปลี่ยนแปลง ป๋าอุดขอบตาดำปวกแดงระยองว่าสั้นท่านผู้ชมเป็นคอมเมนต์แรกเด้อนี่ เอาคอมเมนต์ที่สองต่อมา เพิ่นบอกว่าน้องอุ๋งอิ๋งไปร้องไปที่ไหนมี เอฟ ซี ตามไปดูทุกที่เลยจ้า เอฟ ซี ดูอยู่ทั้งบ้านก็มีความสุขเสียงน้อง ไม่เหมือนใคร มันมีเสน่ห์ น้องอุ๋งอิ๋งเป็นลูกสาวแห่งชาติไปแล้วจ้า เป็นคอมเมนต์ที่สองเนาะมีคนถูกใจยี่สิบคนสั่นแล้วท่านผู้ชมเอ้ย คอมเมนต์ต่อมา เป็นนักร้องคนเดียวในวงที่โดนคำสั่งห้ามหยุดห้ามขาดห้ามล่า บ่ว่ากรณีใดๆทั้งสิ้น ร้อยหกสิบ ถูกใจสั่นแล้วท่านผู้ชมเอ้ย คอมเมนต์ต่อมาท่านผู้ชม เพิ่นบอกว่าพ่อลูกเสด็จคัก นอนหลับละได้เบิ่งพ่อลูกแล้วจวด มีคนกดไลค์เก้าสิบสามสั่นแล้วคอมเมนต์นี่ท่านผู้ชมเอ้ย คอมเมนต์ต่อมาท่านผู้ชม เพิ่นเว้าว่าวันนี้พ่อลูกแสดงได้ดีเยี่ยมมากๆค่ะน้องอุ๋งอิ๋งสาวน้อย ร้อยล้าน สาวน้อยเพชรบ้านแพงขอให้มีชื่อเสียงโด่งดังค้ำฟ้าตลอดกาลและตลอดไปเฮ้งๆรวยๆปังๆร้อยร้อยล้านค่ะว่าท่าน ท่านผู้ชม หันมาเบิง มาชมวิวทางด้านทิศใต้ ของหม่องหอบฝันมาสร้างบ้าน เสร็จแล้ว เนาะ มาอยู่มุมนี่ก็เลยขออนุญาตท่านผู้ชม เอื้อนเอ่ยถึง ช่องของเสียนนท์บังเนาะ ช่องของเสี่ยนนท์นี่ไปอ่านคอมเมนต์ท่านผู้ชมเอ้ย เนาะนำมาเว้าให้ท่านผู้ชมได้รับฟังกัน คอมเมนต์ที่จะนำมาเมื่อนี้เป็นคอมเมนต์แรกในช่องเสี่ยนนท์ Official ซั่นแหละเนาะ เพิ่นเว้าไว้ว่า สร้างกับคนบ้านเดียวกัน เคยแต่งหน้าให้น้องมาอีกต่างหาก เสือว่าสร้างคนนี้จะอยู่กับน้องไปตลอดแน่นอน คอยแต่งบรรจงหน้าน้องให้สมไว้นางฟ้าของพ่อแม่ เอฟ ซี ทุกคนเด้อว่าซั่น มีคนถูกใจร้อยสามสิบเก้าท่านแล้วท่านผู้ชมเว้ยเนาะ คอมเมนต์ต่อมาท่านผู้ชมเว้ย สวยใสสมวัยค่ะ ผ่านผ่าน อีหยังกะยังบ่ทันเข้าที่เข้าทาง ยังทำได้ขนาดนี้ก็ถือว่า มืออาชีพอยู่ค่ะเป็นกำลังใจให้ช่างแต่งหน้าแองจี้นะคะสู้สู้ค่ะ ร้อยสามสิบหกคนกดไลค์ท่านแล้วท่านผู้ชมเว้ย <laughs> เออ เอาคอมเมนต์ต่อมา ให้กำลังใจช่างแต่งหน้าครับเข้าใจว่าประสบการณ์ด้านการแต่งหน้าที่โรงเรียนกับงานนอกงานคอนเสิร์ตมันต่างกัน คอยพัฒนาครับ ทำให้เต็มที่แล้วงานจะออกมาดีแน่นอนครับสู้ๆเด้อแองจี้ มีคนถูกใจ ยี่สิบสองสัตว์แล้วท่านผู้ชมเอ้ย ผู้ชมมุมนี้ก็เป็นมุมทั้งด้านทิศใต้ของหม่องหอบฝันมาสร้างบ้านคือกันเด้อ ขณะนี้ Lanta Channel ยังอยู่ใน ช่อง YouTube ของเสี่ยนนท์อยู่ เนาะ คอมเมนต์ต่อมาท่านผู้ชม ช่องของเสี่ยนนท์นี่แหละเพิ่นก็บอกว่า แองจี้ ช่างแต่งหน้าคนใหม่ของน้องนะคะยินดี ต้อนรับเข้าสู่ทีมงานรถตู้ขอให้อยู่เคียงข้างน้องดูแลน้องไปนานๆนะคะพี่แองจี้ เป็นกำลังใจให้นะคะว่าสั่น โอ้ ช่องเสี่ยนนท์นี่ ส่วนมากจะมาคอมเมนต์เกี่ยวกับช่างแต่งหน้าเนาะ คอมเมนต์ต่อมาท่านผู้ชมเพิ่นว่า ยิ่งดีครับ ได้ช่างที่รู้จักกันมาทำ ยิ่งสนิทกับน้องมาก่อนยิ่งดีครับจะได้ไม่ต้องกังวลใจ และไม่ต้องคิดอะไรมาก หลายๆเรื่องว่าสั่นดีกว่ารับคนอื่นมาทำหน้าที่ว่าสั่นท่านผู้ชมเอ้ย เนาะ เอาเอาอีกจักคอมเมนต์ท่านผู้ชม ในช่องของเสี่ยนนท์นี่แหละ เพิ่นคอมเมนต์มาว่า เป็นกำลังใจให้ช่างแต่งหน้าใหม่ค่ะ ทำงานมันแรกในที่ที่มีแต่กล้องออกสู่สายตา เอฟ ซี ทั่วโลก เป็นข่อยข่อยกะกดดันเด้อว่าซั่น เอฟ ซี ดีก็ดีไป เอฟ ซี ช่างติก็เยอะ สู้เอาเด้อช่างแองจี้ เป็นคอมเมนต์ จากช่องเสี่ยนนท์เด้อท่านผู้ชมเอ้ย มา เบิ่งวิวทั้งทิศตะวันตกก็ขออนุญาตเด้อท่านผู้ชมเอ้ย ขออนุญาตอ่านคอมเมนต์ช่องน้องเบียร์เด้อ เนาะ คอมเมนต์ คนแรก เพิ่นเว้าว่าน้องเบียร์รักษาความดีความน่าฮักแบบนี้ตลอดไปเด้อ ดูแลน้องสาวดีๆเด้อ น้องเบียร์เจ้าเป็นคนจริงใจกับน้องเจ้าจะต้องดังไปกับน้องรวยไปกับน้องแน่นอนครับว่าสั่นเด้อท่านผู้ชมเว้ยเพิ่นก็ว่าว่ามักน้องเบียร์แห้งมีแต่แนวให้หัวเพิ่นว่า มีคนกดไลค์คือกันเด้อท่านผู้ชมเว้ยตั้งยี่สิบแปดท่าน คอมเมนต์ต่อมาเพิ่นก็ว่าน้องเบียร์บอกลาน้อยเด้อ ความสวยเบื่อง่ายความน่ารักไม่มีวันเบื่อว่าสั่นเพิ่นว่า <laughs> เอาคอมเมนต์ต่อมา ลูกหลางามสดใสแห้งมื้อนี้สมวัยเพิ่นว่า เนาะ คอมเมนต์ต่อมา น้องเบียร์น่าฮักอีหลาน้อยกะตาฮักหลายว่าซั่นท่านผู้ชมเอ้ย <laughs> ท่านผู้ชมมาเบิ่งวิวทั้งด้าน ทิศเหนือบังที่นี่เนาะ มามุมด้านทิศเหนือก็ต้อง เข้าไปเบิ่ง คลิปของพอการใช้แล้วท่านผู้ชมเอ้ย เนาะ เพิ่งลงได้ประมาณบ่ถึงชั่วโมงนี่ละท่านผู้ชมเอ้ย เพิ่นลอยไปเบิ่งไปเที่ยวบ้านน้องอุ๋งอิงผู้เดียวซั่นแล้วเนาะ ก็ขออนุญาต เอา คอมเมนต์ ช่อง การใช้ มาเว้าให้ท่านผู้ชมได้รับฟังจักหน่อยเนาะ เออ นี่ล่ะ เพิ่นคอมเมนต์เข้ามาว่าสุดยอดคุณพ่อแห่งชาติความฮักแพงที่มีต่อน้องว่าซั่น เป็นกำลังใจให้ครับพ่อการใช้ ที่มีแต่ความฮักความเมตตาให้อีหลาน้อยเสมอมา เป็นบุคคลที่ support เสมือนครอบครัวเดียวกันเป็นกำลังใจให้ครับสู้ๆครับเพิ่นว่าคอมเมนต์นี้เด้อท่านผู้ชมเอ้ย เนาะ ลอยมาผู้เดียว <laughs> ลอยมา <laughs> มาเบิ่งบ้านอุ๋งอิง อ้าวคอมเมนต์ต่อมา ขอบคุณพ่อการในความฮักความแพงที่มีให้อีหลาน้อยเด้อจ้าเพิ่นว่าสั่นท่านผู้ชมเอ้ยเนาะ เอาคอมเมนต์ต่อมา สุดยอดพ่อฮักแห่งชาติว่าสั่น <laughs> พูดนะ เพิ่นห้องใส่โดโด คอมเมนต์ต่อมา บ่มีคำบรรยายสุดยอดลูกสาวแห่งชาติ ว่าซั่น หันมาทางด้านทิศตะวันออกเด้อท่านผู้ชมเอ้ย จบคลิปนี้ก็ขออนุญาต เอื้อนเอ่ยจังหน่อยเด้อ จาก ที่ได้ดูคลิปของ สาวน้อยเพชรบ้านแพงตอนจบคลิปได้ยินแว่วๆก็เบิ่งท่านแน่บ่ท่านแน่ เนาะบอดโจยมนินเพิ่น บอก ตาราง การไปแสดงมินิคอนเสิร์ต มีหม่องใดแน่เท่าที่จำได้ก็ว่า ที่บอวินเนาะจำได้แค่นั้นที่บอวินแล้วก็วันที่ยี่สิบสี่การเวลาพัทยา ยี่สิบห้าไปหมอชิดสองว่าซั่นโอ้หมอชิดสองนี่ได้ไปบ่อยเนาะท่านผู้ชมเนาะโมเป็นครั้งที่สี่ที่ห้าแล้วบ่หมอชิดสองนี่ไหม เนาะ <laughs> ยี่สิบหกโรงเหล่าโคราชมิตรภาพว่าซั่น ยี่สิบเจ็ดโรงเหล่ามิตรภาพขอนแก่นแม่นบ่ ยี่สิบแปดกับสนามบินเก่าทั้ง เครือสหพัฒน์อยู่ทางไหนเนาะบัดนี้ เนาะ ยี่สิบเก้าก็โล่งเหล่า ฟังบ่ทัน เนาะ สามสิบก็สยามอีสเทิร์น ว่าซั่น แล้วก็สามสิบเอ็ดข้องเพลงหนึ่งนครนายกเท่าที่จำได้ ก็ประมาณนี้เด้อท่านผู้ชมเอ้ย <laughs> ตอนสุดท้าย เออบอสโจเว้าไวไปหน่อยนึงก็จำได้แน่บ่ได้แน่ซั่นแล้ว เอาคิดฮอดคิดถึงท่านผู้ชมสุผู้ทุกคนนั่นแหละ ขออนุญาตคลิปนี้ขออนุญาตจบลงแต่เพียงเท่านี้ ขอกราบประทานอภัย <laughs> หากว่าตะกุกตะกักไปก็ได้เนาะโดยความคิดฮอดคิดถึงนั่นแหละท่านผู้ชมเอ้ยคิดถึงสุผู้ทุกคนเด้อ ขอให้ทุกท่านจงอยู่สุขโชคดีมีโชคมีลาภเดินทางไปไหนมาไหนขอให้ ปลอดภัยทำมาค้าขายเจริญรุ่งเรืองการงานการเงิน รวยๆยิ่งๆขึ้นไปเด้อท่านผู้ชมเด้อขอบคุณที่ติดตามรับชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แน่เพราะเป็นกำลังใจเด้อท่านผู้ชมขอลาไปก่อนครับขอบคุณครับผมสวัสดีครับ
โอ้ย